แต่งหน้าให้นางเอกร้อยล้าน
เอาไม่ได้
นางเอกร้อยล้านนะมีช่างระดับประเทศแต่ง
ยังอยู่ข้างกันเลยแม่
หน้าให้
เวียงลงไปจับ
เวียงแห
กินเสร็จให้ไวค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัวค่ะ ช่วงหน้าถ่ายรูปกันนะคะ
อ่าขอกินแกะกะหรี่หน่อย
อืม
แก
ไม่แซกแซกรสกุ้งคั่วพริกเกลือรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะคะ
ไขว่ห้างเหรอ
ห้างเก่าเลยอ่ะ
ดูอะไรดูอะไรพวกกระเทย
เอาแล้วใครเปิดเหรอคะ
เฟซ
ข้างในตินเกล
สวัสดีค่ะคุณนางเอก
สวัสดีค่ะ
ต้องต้องทำปากให้พี่ด้วยนะ
อ๋อคุณหมอเฟคุณหมอเฟเป็นไงบ้างคะฮะคุณหมอวันนี้รู้สึกยังไงมาแต่งหน้าร้านระดับประเทศเนี่ย
สบายมากค่ะ
อ๋อแล้วแล้วคาดหวังมาช่างเสริมสวยคนนี้เป็นยังไงบ้างเก่งไหม
เก่งค่ะ
อืมเร็วสิคะช่างขา
เดี๋ยวจ้างลอยนะ
โอ้ช่าง
จ้างลอยศูนย์เลย
เนี่ยช่างนะช่างกำลังจัดอุปกรณ์อยู่เตรียมอุปกรณ์อยู่
ช่างระดับประเทศ
เออช่างระดับประเทศอ้าวตอนนี้ลงอะไรคะเนี่ยลงอะไรคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเชิญครับอืมอ้าว
เปิดไหมพี่
นี่ โอ้โหอุปกรณ์ของช่างดูดิโอ้โห
Active Plasma Ion ช่วยให้อากาศสะอาด
อ่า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 
Index Inverter Star Series
ขอบตาโอ้โหอ่าอ่าชมพูนะวันนี้เข้าเซ็ตชมพูใช่ไหมวันนี้เพราะวันนี้เราจะใส่เสื้อผ้าสีชมพู
บาร์บี้
อ่าบาร์บี้
อ่ะตบมือ
เราคือบาร์บี้
อืมโซนบาร์บี้วันนี้แต่งแต่งหน้าโซนบาร์โซนบาร์บี้อ่าอ่าโอเค
สวัสดีครับ เคยหรือไม่ EP นี้ครับพิเศษมากเป็น EP ที่แฟนๆทุกคนคอมเมนต์พิมพ์กันมาจนคอมเมนต์
อืม อืม
อ่าครับขอเสียงตบมือครับเอ้
อืม
ยโอ้โหขอบคุณมากอ่ะแขกก็ช่วยตบมือให้ด้วยพบกับเคยหรือไม่บรูอ้าวมาแล้วแขกรับเชิญของเราครับ
เอาปะ
อายุเขาเนี่ยเป็นน้องเรา แต่ถ้าแบบนับเรื่องประสบการณ์ในการทำงานเขาเป็นพี่เราเพราะเขาทำมาก่อนเรา
อืม
หรือเรียกรวมๆว่าเป็นเพื่อนในวงการ คือนอกจากโจ๊กไอศครีมกับแรปเอกที่เรียกว่าเป็นเพื่อนในวงการก็มีแค่สองคนนั้นนับเป็นเพื่อนเลย แต่กลุ่มนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า
อืมไม่
ดีใจมากถือว่าเป็นเพื่อนพี่น้อง